เม้นก่อน
เอ๊ะมันคืออะไรอ่ะทำไมมันมันเกิดอะไรขึ้นเรื่องแยกเหรอแม่
จริงๆแล้วว่าถ้าเราดูเมื่อตอนวันพุธอะ
ใช่
จำได้ป่ะมีคนส่งข้อความมาที่เราถามว่าอีคนนี้เป็นใครอะที่เขายังไม่ได้เฉลยอะ
อ๋อ ที่ที่เป็นแชทที่ตอนนอนปะ
ใช่ที่มันบอกว่าแบบว่าเลิกยุ่งกับ
อ๋อแล้วอยู่กับพุทธซะ
เอออะไรสักอย่างประมาณนี้เออเขาก็เลยตัดตัวนี้ออกมาเป็นเฉลยว่าสรุปแล้วชายปริศนาคนนั้นคือใครจำไม่ได้เหมือนกัน
กลัวเราเป็นพี่คิมจังเลย
คือเขาบอกว่าหลังจากหลังจากเนี้ยเดี๋ยวเจ็ดตอนก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน คือเขาทิ้งปมอะไรเอาไว้ในทุกๆตอนหมดเลย ที่มันดูแบบดูไร้ความสมเหตุสมผลนะจะมาตัดมาเฉลยหมด มีทุกตอนตอนละสิบนาทีสั้น
เออมันจะมาสารบั้มกันหรือเปล่านะ
Who is ชายปริศนา
ที่ RC แน่เลย
งง
อุ้ยเออสีนี้แหละ
อ๋อ
I remember
นี่ใครอ่ะของกูดเล่น Candy Crush
พูดก็คือนั่งเล่นเกม
ฮัลโหล ไหนครับเพื่อน กูก็อยู่ห้องแฟนกูไง
อุ้ย
อ๋ออ๋อนี่คือหลังจาก
ทำไมวะ
คบกันแล้ว
อ้าวมันไม่ได้ตอบ
ไม่ไปอ่ะ กูจะอยู่กับแฟนกู
เออ
แค่นี้นะ โอ้โห
โอ้ย
เป็นไรแบบนี้
ทำไม daddy ไม่ไปอะครับ
แต่ดีจะไปได้ไงอ่ะ
เขินแน่
ดี
พ่อทูนหัว
ไง
เขาออนกันมาก
ไม่จริง อยากไปแหละ ปาปีดู daddy ออกนะ
มันมันมัน
มันก็มีบ้างแหละ
เหม็นความรัก
คนเคยเที่ยวตั้งนานนี่นา
งอนแหละ
ว่าแต่ปะปีเหอะ ไม่เบื่อบ้างเหรออยู่ห้องอ่ะ ก็เที่ยวมาตลอดเหมือนกันอ่ะ
อืมทำตาปริบ
ปาปีก็ยังไม่ชินเหมือน daddy นั่นแหละ
โอ้ย
ไม่ก็ได้เดียว
แต่ปาปีไม่เคยเบื่อ daddy เลยนะ
อุ้ย
เฮ้ย
งั้น เรามาหาอะไรทำกันดีไหม
ตรงนี้เลยเหรอ
โอ้ย
ไม่ถึงคราบ
ยังเจ็บไม่หายเลย
อ้าวคิดมากอะเนี่ย แต่นี่หมายถึง ไปหาอะไรทำที่มันแบบสนุกสนุกน่ะ
อืม
ไปปะ
ทำอะไรกันนะ
อืมทำไมเขาออกไปข้างนอกแล้วคือแบบ
จ้า
โอ้ย
เปิดเลยจ้า
อ่าไอติมไอติมหลอก
เธอจะได้กินกันไหม หกหมด
อุ้ยปุ๊แตก
ยังไง
ทำใจไม่ทัน
โอ้ยเอาเอาจริงเลยเหรอโอ้ย
เอาเล่นมั้ง
กิจกรรมไงเธอ คนเป็นแฟนกันเนาะ
ตั้งตัวไม่ถูกอ่ะนะ
โอ้
สวยมากอ่ะ
ย
ขอบคุณค่ะ
เป็นเก่ง
โอ้ยเร็วเกินโอ้โอ้ย
อ๋อนี่ไงฉากอาบน้ำที่มันหายไปถูกไหมที่อยู่ในตัวอย่าง โอ้ยขนลุก
โอ้ย
โอ้ยเกินไปปะ
มันเลียวอ่ะ
เกินไปอ่ะ
เฮ้ย
เขาทำอะไรกัน
รีบเลยนะ
เออ
ก็อยากวอร์มเครื่องก่อนไงครับ
บึ้นบึ้นบึ้น ใส่เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองเวลาจะออกตัว บึ้น
เกียร์สามแล้วเนี่ย โอ้โห
หุ่นดีเนาะ
เลิศ
กางเกงนี่สั้นไปไหนกางเกงอะ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ซาวนาติวาซันเดอร์
เขามีซาวน่าอยู่ในห้องด้วยอ่ะ สุดปัง
โอ้ย
ก็รวยอ่ะ
เออ
เห็นซาร่าอะไรที่ถึง
กดโลก
ไดเรกซี่ตลอด
หน่อย
ปากปีโคตรมีความสุข
ออกมา อุ้ยในวายอายุ
มีความสุขที่ได้กินเหรอ
แล้วคืนนี้จะได้กินไหม
คืนเนี้ย แค่งำๆพอ
งำง
สองค
เอา feel แฟนมากเลยอ่ะ
นี่ feel ผัวเมีย
เหรอ ไม่เคยมีแฟนไม่รู้ <laughs> ผัวเมียเป็นไง
พี่ดอกเป็นเรื่อง
เวลามีอ้อนแบบนี้ปะแบบ
ไม่เคยเลย
ปะปี
ฉินน่าจะมีประสบการณ์หน่อยฉินแชร์
เดี๋ยว daddy มานะ
อ๋อปาปีกับ daddy
ทำไมอ่ะ
เอาขังแล้ว ไม่ขัง
ล็อกปาก
โอ้ยชายปริศนา
เฮ้ยแข่งเป็นไงบ้างช่วงนี้เงียบไปเลยนะครับ ครับขอโทษที่ไม่ได้คุยด้วยเลย
คืออะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมดีใจนะที่เก่งไม่ทักผมมาแสดงว่าเก่งมีความสุขดีแล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับเรามีอะไรจะบอก
ทำไมเขารู้จักแก่ง
อะไรครับ จุด
เออ Black Widow เหรอเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาพอดีมาพอดีใส่แล้ว
จะโป๊ะไหมอะ ระบบนางยั่ว ข้อความเพิ่งเด้งไปหาใคร
ไวรัส
คืออะไรอ่ะ
ก็เพราะว่าปาปีมีแฟนแล้วไงครับ
อ้าวเห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นนางเป็นนางเอง
เอ้า
อ๋อ
นางพิมพ์มีจุดไง
นี่ ปะปีรู้มาตลอดเลยเหรอว่าเป็น daddy อ่ะ เฮ้ย
เขาชอบกันแบบนี้เหรอ
นี่รู้ได้ไง แอบดูโทรศัพท์ปะเนี่ย
ก็มีอยู่คนเดียวอ่ะ ที่ชอบพิมพ์จุด เวลาจบข้อความภาษาไทย
มี สิงโตอ่ะชอบพิมพ์จุด สิง
ชินเหรอ
คริสสิงอ่ะ สิงโตอ่ะชอบพิมพ์จุดภาษาไทย
แต่เข้าใจได้ว่าเขาเป็นครูติวเตอร์ที่แบบอาจจะเป็นแบบอิงป่ะ
โห งี้ป๊าปี้ก็รู้หมดดิ ว่า daddy รักป๊าปี้ขนาดไหนอะ
ไม่เห็นต้องเขินเลย
อื
น่ารักดี
ม
ป๊าปีชอบ ไหน ลองพูดเพราะๆที่พิมพ์เหมือนในแชทดิ
อืม
อืม กัน
เรารักนายนะ
อืม
ก็เลยบอกกูรักมึงอะไรเงี้ย
เราก็รักนายเหมือนกันพุธ
จากวันนี้จะมีเราเราและนาย
เอออ่ะจบบริบูรณ์
อืม อ่าเป็นเขากันเอง
อ่า
โอ้
เราก็ลุ้นเนาะ
อุ้ย
ว่าจะเป็นใคร
กันเองทำไมอะไรชื่อคุ้นๆเหมือนแบบชื่อตัวละครในนิยายอะไรของใครสักสักคนที่กำลังเขียนอยู่ตอนนี้
อุ๊ย
ตอนนี้เขียนนิยายอยู่
สาบาน
ค่ะ
ชื่อเรื่องว่าหอกันเองอย่าลืมไปอ่านกันนะครับใช่ตอนนี้
ถ้าจะหาอ่านอ่านได้ที่ไหนอะไรยังไง
อ่านได้บน Read Alive ธันวาลัยเดี๋ยวกำลังจะอัพลงเด็กดีแล้วเด็กดีด้วยแล้วก็เว็บอื่นๆแต่ตอนนี้คือให้มันจบที่
อืม อ่า
Read Alive ก่อน
ค่ะยังไงก็ใต้คอมเมนต์นะคะลงลิงก์ให้เลยคลิกง่ายๆคลิกปุ๊บอ่านไปเลยห้าหกบทใช่ไหม
ใช่ ใช่ตอนนี้หกบทแล้ว
อ่าเลิศ
บอกเลยว่า บอกเลยไม่ไม่ไม่บอกว่าสนุกหรือไม่สนุกแล้วกันให้ให้ลองไปอ่านดูว่าเป็นยังไงแล้วลองมาแชร์เพราะว่า
อืม คอมเมนต์บอกหน่อย
เป็นงานเขียนเริ่มแรกของเราเราก็ไม่รู้ว่าแบบ
อืม
มันอาจจะมีข้อผิดพลาดไงด้วยอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยเออก็แบบอยากให้ทุกคนลองไปคอมเมนต์กันเราจะได้แบบเอาไว้ปรับปรุงผลงานต่อไป
ค่ะ เป็นกำลังใจให้นักเขียนดาวรุ่งด้วยอนาคตอาจจะมีแบบช่องอื่นๆมาใหม่อะไรอย่างนี้
เออ
อาจจะแหวกแนวไปแบบ
โอเคฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมวันไปถึงวันพุธนะไปถึง Y-Destiny อะไรอย่างงี้โอเควันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าเสื้อเดียวกับคุณเพชรพิก พอวันนั้นคุณเพชรพิกมา
สตูนี้
อัดคลิปนี้เลยที่ห้องแล้วก็ยืมเสื้อฉันใส่
อ๋อ แล้วนางก็ป้ายยาบอกว่าต้องดู
ใช่ฉันก็เลยดูนิดนึง
ฉันก็นึกว่าจะมีใครแบบ ร้ายๆมาแบบมาแซ่บๆเผื่อแบบจะโผล่มาแบบ ซีซั่นสองอะไรเงี้ยเรื่องเต็มอะไรหรือเปล่าอ๋อเปล่าเป็นกันเอง
อืม
โอเคครับวันนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊าย
ไม่มี
บ๊ายบายค่ะ
บาย